แต่ดูรักกันมากในสื่อโซเชียลมีเดียใน instagram อะไรต่ออะไรเนี่ยแต่ว่าทะเลาะกันบ่อยเลย
ก็ ส่วนใหญ่เราเวลาเราโพสต์เราก็โพสต์แต่สิ่งที่เราประทับใจหรือมีความสุขร่วมไปกับมัน
ใช่
อ่า
แล้วก็แบบแชร์มันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าข้างหลังมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดไหมก็ผมว่าน่าจะเป็นทุกคู่ครับที่มันแบบ
ใช่
อัตราคุยกัน
โอ้โหอัตตาเลยเหรอ
เอาอัตราคุยกันอย่า
ใช่
เออ
แบบ
ใช่
ทะเลาะกันจน
อืม
เลิกกันมาแล้วกี่ครั้งเจ็ดปีเนี่ย
<laughs>
อ่าเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
เยอะมากครับเยอะเยอะจนไม่ได้นับเลย
กี่ครั้ง เยอะมาก โบโบจะรู้โบจะจำได้ประมาณก็ได้อ่ะ
เยอะเยอะมากกว่า สามสิบสี่สิบ ครั้งนะคะ
อ่ะ
สามสิบสี่สิบครั้ง
ไม่ถึงเวฟ
เกินเนาะ
ยี่สิบเก้า
แล้วใครบอกเลิกอ่ะ
ให้ถ่าย
น้องฉันแน่นอน
มันเป็นเรื่องแบบ
เจ็ด
เล็กๆน้อยๆอะค่ะ แล้วก็คือเหมือนแบบพอไม่ลงเอยกันก็แยก แยก คือไม่ไม่เคลียร์ แยกกันไปเลย
เดือนหนึ่งเลิกกัน สามสี่ ครั้ง
คือมันเป็นการทะเลาะกันแล้วก็
มันจะ มันได้เหรอ
มันเป็นเหมือนการทะเลาะกันแล้วก็เลือกที่จะไม่พูดคุยกันแล้วก็หายไป อาทิตย์นึงผ่านไปก็ถึงแบบ อ่ะกลับมาคุยกันอะไรอย่างงี้ค่ะ คือมันเป็นไม่ใช่แบบเชิงเลิกกันขาดแต่แบบ
อืม
ไม่คุยกันไม่อยากคุยใช่แยกย้ายกันไม่คุยกัน
แยกย้ายกัน แยกย้ายกันสักแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ย
ซึ่งก็ปรากฏว่าเป็นก๊อตรูปหล่อของเราเป็นคนบอก
ถูก
เลิก
เขาไปละโอเคไป
ก๊อตแบบบอกแบบนั้นเลยเหรอบอกแล้วบอกบอกเลิกกันเลยไหมบอกว่าเลิกกัน ใช้คำนี้เลยไหม
ไม่ ไม่ไม่ไม่ได้พูดคำว่าเลิกครับแต่บอกว่า เออพอ <laughs> แล้วก็หายไปเลย
คือเขาจะมีหลายคำมากเขาจะหลีกเลี่ยงคำว่าเลิก
อันนี้คือดี
กักเคยแทงกักไว้ก่อน
อ่ะอันนี้ดี
แทงกัก กักไว้ก่อนกักไว้ก่อน
อันนี้ดี คำว่าเลิกอ่ะพยายามใช้ให้น้อยที่สุดแต่ให้ใช้คำอื่นแทนไปก่อน
เราไม่แนะนำสิ
เราเออเรา เหมือนกันเลย
อ๋อ
จะไม่ใช้คำว่าเลิกเราจะแทงกักตลอดแบบพอ
อืม อืม
หยุดเฮ้อฮู้อะไรก็ได้แต่แต่จะไม่ยังไม่ไม่
คำว่าเลิกที่พูดเบาๆก็เจ็บ
ก๊อตอะพูดตรงหน้าหน้าก๊อตอะก็คือเหมือนเสื่อมศรัทธาในกูมากเลย ทำไมต้องใช้นามสกุลเดียวกันอย่างเงี้ยคุณอาดูหน้าเขาสิ
<laughs> ไม่ก็ขำโดยมากนี่ใครจะพยายามเอาชนะคะคานใคร
ผมว่าทั้งคู่นะ
ใช่
เออเพราะว่าพอ่เราพอพอคบกันนานๆมันใกล้กันจนดูแคลน
ทั้งคู อืม
ใกล้กันจนดูแคลน
ใช่ครับ
โอ้
แล้วก็กลายเป็นว่าอย่างช่วงแรกๆก็มีความเคารพซึ่งกันและกัน พอหลังๆเราไม่ใช่เคารพกันและกันแล้วเราเอาความต้องการของตัวเองเป็นใหญ่
ใช่ค่ะ
แล้วพยายามจะเรียกร้องจากอีกฝ่ายหนึ่งมากเกินไป ต่างคนต่างเรียกร้องมากเกินไป แล้วพอผ่านไปสักพักมันอยากชนะอีกฝ่ายหนึ่ง บางเรื่องก็รู้ว่าฉันผิดเนี่ยแหละ แต่ฉันไม่ชอบที่จะเป็นคนผิด
ใช่
เออ
ใช่ เป็นแบบนั้น
ไม่ ไม่ได้คุยกันด้วยเหตุผลว่างั้น
อารมณ์ล้วนๆค่ะ
อารมณ์ครับ
อารมณ์ล้วนๆ
อารมณ์ครับ
<laughs> พูดพร้อมกันเลยนะครับ
อารมณ์ครับเธอเอาไฟลาดมาได้ฉันมีน้ำมันมามามา
เออ ลาด ฟุบ
ฟุบเลยฟุบเลยครับ
ฟุบเลยโอ้โห
ไวไฟมากแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ คอเป็นเอ็นเถียงกันคอเป็นเอ็นแล้วก็ไม่ได้อะไร
ถูก
อืม
แต่พอพอเราเบรกไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์เงี้ย สติมันถึงตามมาว่าเพื่ออะไรทำไปเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่